น้องเพลงเปิดเพลงอะไรดังขนาดนี้
ไม่หยุดไม่หยุด
นี่อันนี้เดซี่โว ตัวอะไรไม่มี เอ้ยแม่เพชร อยากแกล้งเขา เยอะ
กติกาครับ
เออไข่ดาวแน่ ตัวหายไปไหนเนี่ย อะไร ตัวหายไปไหน มันอยู่นี่แต่ว่า ต้นไม่ให้ขออนุญาต
แล้วก็จะกลับอ๋ออ๋อกลับ
ไม่
ก็จะกลับ มา โอ้ย โอ้ย ก็จะกลับ
อะไรอะไร
แอนแตมแอนแตมแอนแตม
อะไร
แอนแตม
อะไร
แอนแตม
อะไร อะไรอ่ะที่มันเป็น โอ้
น้องน้อง
มันหัวมัน
แอนแตม
จีจ้านะแอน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  อะไรยา
แอน
เปิดเปิดเลย
โอ้ยโอ้ย
มึงป่วยมึงป่วยที่หูมึงไม่ได้ป่วยที่แขนและขา กูบอกมึงแล้วว่าถ้า มึงกลับบ้านมันก็คือช่วงหมดโปรโมชั่น
อะไรน่ะเอ้ยยา
กลับบ้านมันจะหมดช่วงโปรโมชั่น
อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมาแต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมันคู่กัน ไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองหากรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรัก ถ้าเธอเหนื่อยนัก ให้มาพักใจ จะคอยพันแผลจะคอยป้อนยา จะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังคงมีรัก ถ้าเธอเหนื่อยนัก ให้มาพักใจ จะคอยพันแผลจะคอยป้อนยา จะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
ยิ้มออกมาก็ให้ซะหน่อยสิ
เกมมุ้งชัย
เกมอะไรนะ
เกมมุ้งชัย
สวรรค์แล้วก็โหลดเกมว่าเกมผู้ชาย เกมอะไรนะ ฮะ เกมอะไรนะ
เกมมุ้ง
เกมผู้ชาย
ไอ้อันบัง
คืออะไรเนี่ย แม่มันคือเกมผู้ชาย เกมผู้ชาย ใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหม
ไม่
ใช่ ของขวัญอันนี้อะไรอ่ะ
ปล่อย
อะไรนั่นมัน มันแมคโคร ไหนแมคโครโฟโต้
ไม่
ไหนที่จะแมคโคร
ไม่ ไม่
อย่าแย่โต้ อ๋อเกมผู้ชาย อ๋อเกม
เราจะทำยังไงดี
วาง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 เจ้าหนู เห็นไหมเห็นเจ้าหนูไหม
มวนมาเป็นผู้ที่ว่า มวนมาเป็นผู้ที่ว่าปรารถนาอย่างที่ทำกัน แม่เอา
<laughs> สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะคุณ เธอแต่ฉันขอไปทำงานหน้าหน้าบ้านก่อนนะ
แต่ฉันไม่มีงานอะไรเลย ก็แค่
โอ้โหลูกค้าคนนี้ เฮ้ยแล้วลูกค้าคนนั้นเขาเอาน้ำออกมาได้ไงอ่ะ เขาใช้อันนี้ใช้อะไร รู้
Waving like carnival. Everyone, let me see your hands up, straight up into the sky, put your hands up. Everybody move down, stand up, straight up into the sky, put your hands up. We've got the vibes up, way up. Turn up the volume way up. Everyone's cranked up, way up. Hey, everybody hands go. Hey, everybody hands go. Everyone, let me see your hands up, straight up into the sky, put your hands up. Everybody move down, stand up, straight up into the sky, put your hands up.
เออหน้าไม้อย่างเดี
โอ้ยแต่มันจะเนี่ย
ผมนะเอาฟูมาเหลือเกินผมเงา
หรือโต แม่สวยหรือยัง
หนึ่ง สอง
แต่เพิ่งมาอย่าแอบมองโอ้ยอิ่มว่ะทั้งข้าวทั้งขนมจีน สองจับแล้วอ่ะ
กูไม่ไหวอ่ะมือ
ข้าวอีก
น้ำหนักกูห้าห้ากู
นี่แล้วถ้าถึงห้าห้าแล้วฉันต้อง
โอ้ยแต่มันจะเนี่ย
ผมนะเอาฟูมาเหลือเกินผมเงา
แม่สวยหรือยัง
หนึ่ง สอง
แต่เพิ่งมาอย่าแอบมองโอ้ยอิ่มว่ะทั้งข้าวทั้งขนมจีน สองจับแล้วอ่ะ
กูไม่ไหวอ่ะมือ
ข้าวอีก
น้ำหนักกูห้าห้ากู
นี่แล้วถ้าถึงห้าห้าแล้วฉันต้อง
เรือละครซีรีส์คอน ข่าวดาวสาย เรียว กดติดตาม ดูหูครับ